น้ำหลวงน้ำลานเด้อครับ
ตุ่มยางได้บ่อ้าย
ย่างได้แล้ว ใส่ไปใส่
ใส่ไว้ถึง
อ้าวเอาอย่างน้อดึงลง ตูดคือหวานแล้ว
ป๊าด
ปลาดุก
ปลาดุก
โอ้ย
โอ้ย
ตัวงามเลยมัน
สะพ่อตุ่มยาง
ใส่ใส่เห็นเอามาขึ้นมา ไม่ไงเบิ่งก่อนทั้งใน
เอาเอา
ยกขึ้นยกขึ้น
ปื๊ดตัว
หาปองเข่าก่อนครับ
ตัวงามแฮะ โอ้ย
นี่ที่ตัวงามเลย
ตะวันสอนคัก
อือตัวงามครับผม นี่ก็คือ
อืมหลังเขียว
หางเขียว มามาเก็บ
สุดคอ
เอียนเอียน
ปาดเอียน
ซุ่มเข้าใกล้ๆซุ่มเข้าใกล้ๆไว้กล้องออกขออนุญาต
อุ้ย หาเขาแหละ
หาเขาเล่นก่อน แล้วด้วยครับ
คุณนะ
แต่ว่า ถุงมา
เอาตาเอาตา
โอ้ ถือมีด ถือมีดครับ
เออ
ว่าบริฟันให้เบิ่งเด้อครับ
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
ถุง ถุง เห็นมาเบิ่งเบิ่ง เสลยเบิ่ง
อุ้ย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 
ปาด
ปาดปลาอย่างไร
โอ้ยขาดกับปะน่ะ
ฮะ โอ้โอ้
ขาดกับพ่อขาด
หยังจ๋อ
กระปูนี่เลย นั่นแล่นไปเลยผม
โอ้ยตุ่มขาดบักใหญ่เด้อให้มันออกเบิดบ่
ออกเบิด
เอ้าคือหอเต่า
เอาเต่าออกปล่อยน้ำ
เต่าหน่อย
ให้โชคให้มานเด้อเต่าหน่อยปวดเอาไปโยนลงน้ำลึก
เอาไปโยนไปเลย ปล่อยจ้ะ
ๆปวดลงลึกๆ
ไป ของแม่แท้ค่ะ
ไปไปเลย ปลาดุก
ตัวงามอยู่
ตัวงามอยู่ เราไปกินดอกตัวหน่อย
อืม
จับก็บ่จับ ตัวงามเลย
สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกะเดผ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจากบุญนิกะมาลงน้ำใส่ตุ่มเด้อจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับภาพพญาแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าครับผมมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยบ่ได้ลงคลิปเนาะ
จ้ะ
ครับแต่ว่ามื้อนี้ลูกหลานมาใส่ตุ่มครับขอพักมื้อนึงครับผมไปอีแม่ ใส่เลยครับ
พักผ่อน
มื้อนี้ขอใส่กลางคืนครับผมเพราะว่า
มาหอคำเนาะจ้ะ
มาทำ แถวๆนั้นละเออ ฮักงาใหม่งาตอกปกไว้น้ำแน่ หาหมาน ครับผมก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดทุกหลังเด้อครับ ใส่แล้วจังสิเลาะๆเบิ่งคันเป็นตายามกินกับข้าวแลงก็สิยามเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม ถ่วมบ่ อยากจะถ่วมแน่น้องเพ็ญ
ท่วมบ่
ใส่ข้างคืน ใส่ฝุ่นบ่อีแม่
ไปใส่โลด
เนาะ เอ้ยมันคือบ่ถ่วมนี่ล่ะ สวัสดีครับ <laughs> ขานหมอแพทย์มื้อนี้
เหลื่อมเหลื่อม
สวัสดีครับ เอียนเอียน
ปาดเอียน
ซุ่มเข้าใกล้ๆซุ่มเข้าใกล้ๆไว้กล้องออกสิขออนุญาต
อุ้ย หาเขาแหละ
หาเขาเล่นก่อน แล้วด้วยครับ
คุณน่ะ
แต่ว่า ถุงมา
อาตาอาตา
โอ้ เฮ็ดมืด <laughs> กินอยู่ครับเนาะ
อือ
ว่าบ่ได้ฟันให้เบิ่งเด้อครับ
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
ถุง ถุง
มันละเอาใส่เลย เฮียเฮีย
ไม่มีบ่
จ้า
มาแล้ว
โอ้หมานแล้วเดี๋ยวเขาแรง
มามาเลย กับเขาเลี้ยงแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เนี่ย
เฮ็ด
ปาด
วันที่
ซ้อนจีบ่
โอ้ งามแฮะ
อ่อนบ่
นี่คือ
อืมหลังเขียว
ทางเขียว มามาเก็บ
สุดโค
นี่บ่เพิ่นว่าคนดวงดี
สุด
อ่อนเอามือออกก่อนเอาหลุดสุก
สุด
คนดวงดีครับผม
ก้อนสีเนาะจ้ะ
ก่อนสี่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคนดวงดี
สุบแสบอยู่เด้อจ้ะ
ครับให้เว้าคำหยาบไปเด้อครับขอโทษขออภัยคนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดเพิ่นว่า นี่ละเพิ่นว่าคนดวงดี มาใส่ตุ่มกับพ่อเฮ็ดครับผม <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนำครับผม อ้าว
แก่ก็ดึงยาก เป็นรุ่นสูบเนาะจ้ะ
อืม มันสิเต็มตาอยู่บ่
จังหวะ
เต็มตานี่ม่วนนี่ เขียนบ่ดี ทางใดกบตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะเด็กไม่ค่ะ
บ่ได้ถ่ายเบิ่งกบบ่จัก คุบเอาครับผม คนเสน่ห์
พอดีแหละ
ฮะ
พอดีปนใส่อัน
เฮ็ดบ่
เห็ดนี่
แม่นบ่
ปนกบใส่เห็ด
อืม เมนูใหม่ เมนูแซ่บ เมนูยอดนิยม ซุปเห็ดใส่กบ
ค้อน
เหนียวเหนียวแน่
ค้อนฟาดหอย
ค้อนฟาดทอง
ใส่ตุ่มมาพอ
ตุ่มมาพอ เลาะฟังน้ำเนาะ
แม่นจ้ะเป็นค้อนสี
ครับตุ่มก็ใส่แล้วแล้วเด้อครับต้อง รอลุ้นรอเชียร์ย่ำลูกหลานยามหมดนะครับ
มื้อเช้าเนาะจ้ะ
ครับมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยมากคำเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้า
ครับแล้วก็บ่มีคลิปนำครับผม
เมื่อยพักผ่อน
ให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนนำเนี่ยครับ
พักผ่อนมื้อนึงนะจ้ะ
ครับขออนุญาตพักผ่อนเพราะว่าก็ไปส่งเห็ดนำเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับญาติมาบ่ทันเพราะว่าไปส่งเห็ดกะไกลครับผม ก็เลย ญาติเมื่อส่งเห็ดบ่ทันก็เลยบ่ได้ หาใส่หาคลิปครับมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นำครับผม
เต็มตาอีหลีตัวละ
เต็มตาอย่างวะนั่น ควายบ่เห็ดก่อนนี่ปูนไป
สูบหลายเทื่อเลย
ย่างต่อ
จ้ากะแจ้งอะเด้อจ้ามาลุ้นกันเด้อจ้าบัดนี้
ครับ ครับลุ่นน้ำหลวงน้ำลานเด้อครับ
ตุ่มยางได้บ่อ้าย
ย่างได้แล้ว ใส่ไปใส่
ใส่ไว้ถึง
อ้าวเอาอย่างเนาะดึงลง ตูดคือว่าแล้ว
ปลา
ปลาดุก
ปลาดุก
โอ้ย
โอ้ย
ตัวงามเลยมัน
สะพ่อตุ่มยาง
ใส่ใส่เห็นเอามาขึ้นมา ไม่ไงเบิ่งก่อนทั้งใน
เอาเอา
ยกขึ้นยกขึ้น
ปื๊ดตัว
หาปองเข่าก่อนครับ
ตัวงามแฮะ โอ้ย
นี่ตัวงามเลย
แต่อ่อนสอนคัก
อือตัวงามครับผม
ลังแหลกแหกมาน
แหกมานครับน้องเพี้ยนไซเดอร์ครับลังนี่
ปาด
ทั่ว ตุ่มโยนเลยเนาะน้องเพี้ยนเนาะ
แม่นจ้ะ
อือตัว
อันนี้ละ หยานอยู่ได้นี่
เป็นยังเนาะ อู้ตัวงาม
เป็นมีเมดได้นี่
เป็นพวกมีดตัว ปูละสองเหลี่ยมสองเหลี่ยม
<laughs> เอ้ย คักแท้
มันหูหน่อยครับผม บ่ออกออกอยู่ มันบด เป็นแบบสิบครับก็เลยจอดาก
แม่นจ้ะ เป็นเนียง เอาอีกก่อน
จอไหมจอไหม
อีกก่อนจักหน่อย
จอหมองเก่า พอพอพอ มัดยาก เออ อู้ตัวงาม
สุดยอดเลย
อู้หลังเดียว
แกงใส่บกบวบเนาะจ้ะ
อู้งามเลย
คักดีละนี่
ตัวงามครับ แกงใส่หยัง ซุปใส่เห็ดตี
ปุ่นใส่เห็ดเก็บบ่
แซ่บบ่ลูก
เงียงเพิ่นปัก
ดึงออกโลด
อืมบ่หาจับ จนพ่อตุ่มเพิ่นเสียส่ง
ใครอยู่บ่ตายเบิด
จมเนาะ
อือ
ใส่เมื่อคืนบ่จมเด้
โอ้ยตัวงาม
เอ้ย
ตัวงามๆเลย ไปเรื่องกันล้างหนาครับผม
กินกิน กินยาจนเบิด
หลังที่สองเด้อครับ หลังที่สองจะสิเป็นแนวใดครับผม
ไปสู่บ่
มาหาแนวปกเลย
บ่ได้ปลูกเลยล่ะ ปลาซิว
ไม่ซิว
ปลาซิวปลาคอกัง
ประกาศ มามา
ให้บ่จออีกเลย โอ้ยนี่พอ
ต่อหลังหนาเด้อครับ หลังที่สามครับผม
เห็นหน่อยอยู่จ้ะ
ได้อยู่กันไป
โอ้
อืม
เป็นไร
จวดสวดเลยบ่
กำหมดนี่เนาะจ้ะ
ดังนี้ท่านได้เจาะ
บ้านได้เจาะ
เจาะนะ เจาะยางมัดไว้คือเก่า เจาะฟังหน่อย
หน่อยคนเนาะ
อืม บดีเด้อครับแบบสิบ ซื้อเอาแบบบ่สิบเนาะ
จะได้สั่งใหม่แล้วเนาะจ้ะ
บ่สั่งแล้วผมมีเงินสั่ง ใส่ไปเลยที่จนเพผลที่ เดี๋ยวกันต่อล่างหนาครับผม ล้างนี่เป็นจังได
ตุ่มใหญ่มองเนาะจ้ะ
ตุ่มตูดเลยตุ่ม
ถือยังเนาะ ยังเห็นปลาลอย
ปลาแน่ลอย เห็นมาเบิ่งเบิ่ง เสลยเบิ่ง
อุ้ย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 
ปลา
ปลา ปลาอย่างไร
โอ้ยขาดกับปะน่ะ
เนี่ย อุ้ยอุ้ย นี่หยัง
ขาดกับพ่อขาด
นี่หยังจ่อ
กระปูนี่เนี่ย นั่นแล่นไปเลยผม
โอ้ยตุ่มขาดบักใหญ่เด้อเพราะมันออกเบิดบ่
ออกเบิด
เอ้าคือหอเต่า
เอาเต่าออกปล่อยน้ำ
เต่าหน่อย
ให้โศกให้มานเด้อเต่าหน่อยปวดเอาไปโยนลงน้ำลึกๆ
นี่ก็เนี่ยเห็นเลย ปล่อยจ้ะ
ปวดลงลึกๆ
ไป แม่แพ้ค่ะ
ไปไปเลย มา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  โอ้ยขันบ่ขาดนี่สิถือแน่อยู่เด้นี่
แม่น
ไอ้หยังจังเป็นแน่นี่
เอาเอาสำเลือนี่ละ
โอ้ยกระปูที่ละกัด บ่าวบ่งามเอ้ย
บ่ทันได้เจาะเนาะ
กระปูจ่อให้แล้วเด้
อืมได้อุ่น เสียดายเนาะ
จะได้เด้ ตุ่มขาด
ปลาดุก
ถ้าสั่นสิได้ปลาดุกไปปิ่งอยู่ได้นี่ ออกจนเบิด
ใส่ติดกันเนาะจ้ะ
ไก่กัน
สูตรคือเก่าบ่นี่
ตูด บ่ถือ
บ่ถือหยัง
คือตูด
ว้ายผีปอง
ใส่ โอ้ยออกเบิด <laughs> เอ้า โอ้ยเฮียซะซะ ยังจะเป็นเลย ขาดหูอือลงเอ้าขาด
มีแนวเจาะ
กระปูนะน้องเพนเนาะ
บ่จักเด้อ
ก็ต่อลังนาครับ ไปจะได้ลัง
ปลาลอยอยู่
ปลาลอยอยู่บ่
จ้ะหลายตัว
เอาขึ้นโคกเด้อใบใหม่ ออกเบิดบ่จักดอก
ยามสวยบ่
ออกเบิด ขาดบ่จัก ไป สำนี้ก็เอาตัว ล้างถือพอดบ่อยู่ ขาดเบิด ขาดบ่ลัง
มันได้เจาะ
ออกปากมันบ่น้องเพน
แม่นจ้ะ
กินเหงื่อจนเบิดปลาดุกก็มีเลย ลบคืนมาจ้ะเนาะ
แม่น
นี่ครับใช่แน่อยู่ดอกปะลุ้นกันต่อครับ มาเบื้องหลังเป็นจังได
ปลาตอดอยู่
ปลาดินอยู่บ่ ดินมีคนว่าน้องเพ่น
โอ้โอ้ ปลาคอกั้ง
ตัวงามตัวละน้องเพ่น
อืม เป็นตะปีเนาะ
แกงย่างแกงแซ่บเรื่อง ต่อกันล้างหนาครับ
โอ้ยตุ่มฮัด
หือ ขาดบ่
นั่น
ใส่
เห็นบ่ปลาดุกน่ะ
โอ้ยออกจากสี่ดอกป่า มา ขาดจังเลยขาดเนี่ย หือ ตกออกแล้ว
ตกแล้วบ่
อืม ตุ่มบ่ดี ตุ่มม่วนนี่ตุ่มปีกายเนาะ
แม่นจ้ะ
ตุ่มแมงขี้เต่า
บ่ได้สม
บ่ได้ซ่อมมาเลย
สมบ่ทัน
ซ่อมบ่ทัน อยากมาแฮง
อุ้ย
อิหยัง
กบ
เขียด
เขียดบ่ ตุ่มจริงอยู่ได้ล่ะ
จริงอยู่บ่ อืมปลาอย่างน้องพี่ หึ
ปลาคอกะ
ปลาคอกัง
แม่นกับปลาดุกบ่
เอามาเอามาเอามา
ปลาคอกังกับปลาดุกถือเต่าพร้อม
เนี่ย ถูกเต่าไป ประมาณแต่ตุ่ม
เอาเต่าออกก่อน
เต่าปล่อยดิ ปล่อยคือเก่า
นี่ เนี่ยคือเงินคน
ถูกสองตัวแล้วดิเต่า
ไปแล้ว
ลงน้ำอีเดียด เป็นยังไง
ตัดคนอยู่
เก็บเห็ดในนี้ตัวมันคือ
แม่
เห็ดคอนสี่
อืมปลาคอกลางตัวงามค่ะ
เสียงสบปากจับจับ ลุ้นกันต่อครับผม
อิหยังคือเป็นจังซี่
โอ้ความปังงาอีหยังเอ้ยตามความ
มีแนวแล้ว
ไม่แน่
ตีงอยู่นี่
อีหยังตี ความ
ไม่ออกเบิดทีเลย
ออกเบิดแต่เมื่อคืนทีเลย
อิหยัง
พี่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 มองมันออก
โอ้ อิหยัง โอ้ยเดี๋ยวแก่มือเด้นี่ มาคุยเบื้องหลังนี่
บ่ผ่านเนาะ อิหยังเด้อเจาะขาดเอียนบ่น้องเพิ่นอย่าลงพุ่นไปพุ่น เลิกในนี่นี่เพียงของเขาพุ่น จองหินไปหันละเออ เห็นบ่ปากหูๆนะจับเลยนะ เออนะ
ไปเรื่อยๆบ่ได้เด้
เอาไปใส่ไว้นี่นี่ ไปเลย
ใช่ละป่า
ปาด ปลายาน้องเพิ่น มามา
บ่พอกะ พอกะปลาดุก เสียดายหลังนั่นเด้
จะได้ให้จังไหนเลย อีกแน่สมควรอยู่เนาะ
จ้ะ
กระดูกกระ ปากจะได้อยู่
เอาไปให้ลูกน้อง
ปลาดุก
ตัวงามอยู่
ตัวงามอยู่ เอาไปกินเนาะตัวหน่อย
อืม
จับตัวบ่จับ ตัวงามเลย มานเลย
สุดท้ายน่าจะ
ครับสุดท้ายครับผม
เขียด
ตาย
บ่มีปลาเนาะ
แน่ นั่นแหล้วก็มันสิบ่มี
อ้าว อิหยัง
<laughs> มันขาด ตุ่มบ่ได้แต่ง ไหลหลุดๆออกอันใดก็ดี โอ้ยตาย
หลุดเลยเนาะ ออกได้นะนี่
ออกได้แล้วเออออกได้ก็สร้างเขาเอาแต่ตัวเอาได้นั่นล่ะ เอาบ่ได้ก็ปล่อยไปสั่นที มานอยู่นี่
งั้น
ไปหาเห็ดต่อบ่ เลาะขึ้นเบิ่งเห็ดเนาะ
จ้ะ
ครับไปเลาะเบิ่งเห็ดก่อนครับจะข่าว หาหมานเนาะ
จ้ะก็ได้เวลาอวยกลับบ้านเด้อจ้ะ
ครับมาเบิ่งยอดใดยอดมาน
หมานเนาะจ้ะ
ตัวนี้เป็นปลาครับผมปลาร่วม
แม่นจ้ะเป็นปลารวมมีปลาคอกลางปลาดุกเนาะจ้ะแล้วก็ปลาซิวเนาะ
ปลาซิวนิดหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะปลาซิวก็สิประมาณมก <laughs> เห็ดเนาะจ้ะเป็นเห็ดหลังเขียว
ตัวนี้ก็สิเป็นนั่น เห็ดเห็ดซุปลังเขียวครับผม
กำเขาอยู่
จำนี่ก็ได้ซุปอยู่ครับผม
จ้ะซุปสองเทือ
ซุปคักๆหลดละ
ซุปใส่ปลาพอดีเนาะ
แซ่บเอ้าอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนำครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ขอบพระคุณทั้งในและต่างประเทศครับผมการหากินหาอยากก็มี บัตรมานบัตรบ่มานเด้อครับลูกหลานก็มาคำเมื่อวานนี่ต้องขอโทษขออภัยที่คำครับผมเมื่อวานก็บ่มีคลิป เพราะว่าไปส่งเฮ็ดครับผมมื้อนี้ก็ มานพอสมควรอยู่ครับ ก็ถือว่ามานละซ้ำนี่ <laughs> ครับก่อนเสียลาพระจากก็ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับผม ให้อยู่เป็นลมพ่อลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพระจากแล้วเด้อครับคลิปหน้าพอกันใหม่ สวัสดีครับ